เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Solar Smash อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในการทำลายล้างโลกที่สองเอง ทำลายล้างสิ่งต่างครับเรายังลงเล่นอยู่ที่โหมดใน Smash อยู่ Smash เนี่ยซึ่ง ผมก็อัพเลเวลมาใหม่ก็จะเจออะไรเพียบเลยนะครับ ผมซึ่งผมจะดูกันนะ ผมจะดูฟีเจอร์ของ Space Mine นะ Space Mine ยังไม่มีอะไร ส่วน Space Mine มันคือตัวป้องกัน เรามาเริ่มจากอย่างแรกกันเลยครับ ลองซิมันจะ เออมันคือการทะลุโลกหนึ่งแต่ถ้ามันมาเยอะๆมันเริ่มรำคาญนะ เรามาดู Planet Killer กันนะครับท่าน Planet Killer อันนี้มันอันแรกครับ โอ้โห เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โลหูทำละ อะไรก็ เดี๋ยวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอเค โอเค นี่คือ Ring World ครับ เขาบอกแล้วเขาหน่อยเหมือนกันซึ่งเป็นโลกที่มีจากวงแหวน ว่า Planet Killer จะสามารถทำลาย โลกวงแหวนได้หรือไม่นะครับ อ๋อ เข้าใจละผมเคยเล่นมันนะ ผมเคยเล่น Planet Killer อยู่ อ๋อคุณคุณเจาะให้ลูก ผิวหนังแหละก็น่าสนุกดี ต่อจะเป็น Battleship เป็น Battleship ธรรมดา ซึ่งสภาพ Battleship ธรรมดาแล้วก็ ธรรมดาอย่างยิ่งเลย เมื่อไปถึงชั้นของผิวบรรยากาศโลกก็จะเริ่มยิงนะ อีกอันนึงเป็น Ancient Battleship นะ อีส่งมาไวกว่าให้ยิงแรงกว่า จึงสามารถยิง Battleship ตัวเดียวกันได้อีกต่างหากนะครับ โอ้โห เอาแล้ว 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 ใคร ใคร ใครแตก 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 สงครามสุดเดือดเพื่อมาทำลายล้างโลก หืมมันน่ายิงกันนั่นแหละอันนี้ เราก็มี มันเป็นรูปแบบใหม่ของ fighter wing นะครับ อันนี้เป็น Polygon Entity ก็ถือว่าค่อนข้างเท่ครับนั่นก็คือการเจาะทะลุสู่ตรงกลาง นั่นเองครับ เดี๋ยวมีอีก นะ บอม เมนนะครับ ก็จะเป็นการยิงลำแสงเหมือนฝนออกมานะก็มี ยู เอฟ โอ ครับเป็น Attack Mothership หรือก็คือยานโจมตียานแม่นั่นเอง ผมไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่าครับเพราะนะครับก็คือการยิงลำแสงทะลุออกไป ต่อด้วย ยู เอฟ โอ Ship ยานแม่ของ ยู เอฟ โอ เรามาลองดูสภาพกันครับ มันส่งแสงเพื่อจะทำลายครับ และมันจะส่งไปเรื่อยๆด้วยครับ แล้วมันก็หายไปซึ่งมันมันมันแย่กว่า Attack Mothership อีก นะครับซึ่งผมจะมาบอกได้แค่นี้ครับว่ามี ด้วย missile ก็ จะเป็นลักษณะของการพุ่งชนนะ ก็สามารถควบคุมได้ โอเคเรารีวิวมาเกือบหมดแล้วครับเราจะมาลองเล่น โลกต่างๆกันนะครับ เอาครับผมโลกที่ผมได้เลือกเล่นคือ Terraform Mars นะครับ หรือก็คือง่ายๆคือดาวอังคารแบบสมัยก่อนนะครับก็คล้ายๆโลกนะครับ ซึ่ง ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถเราสามารถที่จะโจมตีอะไรก็ได้ครับ น่าจะดูดีเลยครับสำหรับสิ่งนี้ ก็มีประชากรอยู่ สามพัน ล้านครับผมจะลองอะไรแผลงๆครับ ผมจะสร้างความแหลกของเกมให้ได้มากที่สุด custom มันเลย อันนี้สูงสุดมาเอาว่า โอ้โหทำไมแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ครับเอาแล้วจังหวะนี้ยิงขึ้นมา โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอามาแบบนี้อะไรนี่ก็แบบนี้ แตกโอ้โห น่าสนใจ เฟซไล คือเร็วโอ้โห ผมว่ามันอาจจะไม่สะใจมากเพียงพอนะครับ เรามาลองสิ่งนี้กันดีกว่า ผมได้ทำการเสก nuclear missile เป็นจำนวนมากครับดูซิว่า ดาวอังคารผมจะแตกหรือไม่ เอาว่าผมก็ได้ spam nuclear missile พอสมควรแล้วไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยทำไมไม่มันไม่มหัศจรรย์ เออก็จริงทำไมมันดูไม่มหัศจรรย์ขนาดนั้น ไม่เหมือนกันนะผมจะผลิตกันไหน killer มาก่อนเลย ระเบิดโลกนี้ เรียบร้อย แล้วการถูกทำลายแล้วนะครับ ถูกทำลายก่อนที่ยังไม่ถึงการที่มันจะไม่มีน้ำด้วยซ้ำ เรามาลองกับเทียสกันดู อันนี้เป็นตะขอแก๊สนะไม่รู้ว่าครั้งเดียวติดหรือเปล่า ครั้งเดียวแม่งก็ยังติด เรียบร้อยครับ จากเวลหกละโอเคผมจะ ลองโลกที่เรายังไม่รู้นะอันโน้นสิ ยิงทีน่าจะแตกเลย โอ้โหยังไม่ทันได้ใช้เลย เวลหกเรียบร้อยครับบทร้องเลยมากมาย เราจะผมขอมาลองโลกใหม่ได้มาก่อน พอจะเป็นอัลฟา นะครับเป็นโลกอัลฟาก็จะเพิ่ม โลกนี้เข้ามาครับเป็นโลกสุดสวยงามครับ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ก็มีดวง ดวงที่สองดวง เรามาทดสอบอะไรกันหน่อยนะครับ ผมจะเสกทุกอย่างที่สามารถทำลายล้างอะไรก็ตามได้กำลังลองทดสอบอยู่ครับว่าจะไม่โลกสวยงามเขาก็จะมีตัวใหม่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้แค่นี้น่าจะมากเพียงพอนะโอ้โห เฮ้ย มันเยอะขนาดนั้น โอ้โหมีแค่นี้เอง เอาล่ะผมว่าผมน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าจำให้ โลกนี้แตกได้หรือเปล่าครับ ยังไม่ทันได้แตะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ยังไม่ทันได้แตะเลยระเบิดซะแล้ว น่าปวดหัวจริงๆอันนี้ก็เป็นโลก อืมได้ชิปเมนต์กันเลยทีเดียว ได้การน่าสงสัยมาด้วย อืมโลกแห่งผี โลกแห่งผีลองดูสิ อืม น่าสนใจดีนี่ ขอหันได้ถาม โอ้ หั่นเยลลี่ เราได้หั่นเยลลี่แล้ว น่าสนใจมากตัวเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจ สามารถหั่นเยลลี่ได้ด้วย นี่มันดวงดาวผีหรือว่าเยลลี่ทรงกลมเนี่ย อืมบาดโรยหน้าไอศครีม บาดโรยหน้าไอศครีมโลกหายหมดแล้ว พลังสุดโหดของดาบดำนะ พลังของดาบดำ ถึงแม้อยู่ Blox Fruits หรือ หรือว่า Solar Smash ก็ตามก็ยังพอแข็งแรงอยู่ดีเรียบร้อยแตก อ่า custom เราสุด custom มาสามารถ custom อะไร แล้วก็สามารถ custom ได้ครับ จะเลือกนะเป็นสีดำสนิท เห็นไหมครับเอาแสงที่ว่า จ้าดูขวานก็ยังทำได้ ให้มันสนิทสวยงาม อืม อืมเราสามารถเบิ่ม เป็นสีเขียวได้ครับ เราสามารถปรับวงรังสีของโลกได้ เราไม่เพิ่ม อืมโอ้โหเราสามารถเพิ่มพื้นดินให้โลก นะครับ มันก็ใช้ได้อยู่นะ โหมดนี้ใช้ได้ อืม โอ้โห น่าสนใจ เกมค่อนข้างน่าสนใจดีนะ เพิ่มอีกทวีปหนึ่งดีกว่า เชื่อมกันนิดหน่อยก็เรียบร้อยเลยครับสำหรับโลกของเรา เอาปรับค่านิดหน่อยครับ งั้นเอากรอบรัศมี พอเยอะๆหน่อยเพื่อความน้อยมา จะไม่ต้องขนาดนั้นความเรานิดนึง แล้วก็เรียบร้อยเอาอันนี้ออกนิดนึงนะ อ่า บูชากรอีกวอีก ประชากรนะครับก็ต้องอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย เอาส่งประชากรกลุ่มแรกเข้าไป เพียงเท่านี้นะครับ save กด save save ที่ save เรียบร้อยครับ นี่คือโลกของเรา โลกสุดแสนสวยงาม มันคือโลกที่สวยงามจริงนะครับ เราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ